สวัสดีครับพบกับบ่าวไซเกียเก่าเนาะล่าสุดสาวเขมรโดนแบนทั้งคู่เนาะร้านอาหารตามสั่งที่ว่า อยู่แดนประดิบหรือว่าญี่ปุ่นเนาะที่ว่าสาวเขมรคนหนึ่ง ที่ใช้ ธงชาติไทย ปูพรมเช็ดเท้าเนาะ ร้านเจ๊งไม่เป็นท่าอีกคนหนึ่งที่ร้านอาหารตามสั่งเหมือนกันเนาะที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ใช้สกอตเทป ปิดธงชาติไทยเนาะ โอ้สุดท้ายโดนแบนทั้งคู่ห้ามเข้าประเทศญี่ปุ่น นานเป็นเวลาสิบปีอ่าเนาะทุกคน สงสัยประเทศญี่ปุ่นเห็นทำประพฤติไม่ดีอย่างนี้โดนแบนทุกคนเนาะทำให้สาวเขมรร้องไห้ หนักเนาะบอกว่าจะขอโทษแต่คงไม่ทันเนาะทำไปแล้วผิดไปแล้ว คนทั้งโลกคนไทยไม่ให้อภัยแน่นอนเนาะ สาวเขมรคนนี้ เหมือนไม่ให้เกียรติเนาะธงชาติไทยทั้งสองคนนั่นแหละไม่ให้เกียรติ เนาะ ไม่ไม่มีความรู้สึกเป็นคนเป็นมนุษย์เนาะธงชาติไทย แต่แต่แต่ละประเทศเนาะใครๆเขาก็ไม่กล้าทำเนาะขนาดธงชาติประเทศตัวเองอ่ะถ้าทำกับคนทั้งโลกเขาก็ ยังไงล่ะมองไม่ดีเนาะอืมแต่สาวเขมรเขมรคนนี้ เอาธงชาติไทยทำมาหากิน แต่ นี่ละคุณเนาะพูดถึงว่านี่ละคุณเลยแหละเพราะว่าขายอาหารไทย ต้มยำส้มตำอย่างนี้คนต่างชาติก็ชอบกินส่วนใหญ่เนาะคนไทยไปเที่ยว ประเทศญี่ปุ่นนะเออ มากที่สุดนะในอา อาเซียนของเราเนี่ยมากที่สุดนี่คือประเทศไทยเนาะ ที่ว่าไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะแต่สาวเขมร สองคนนี้แต่ไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตหากินแบบของไทยนะอืม ขายของไทยส้มตำหรือว่าต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยคนไทยชอบเนาะที่ว่าโด่งดังอืม อาหารไทยแน่นอนเนาะ พอมาทำแบบนี้อืมคนจับตามองไม่ให้เกียรติอืม อืมไม่ให้เกียรติธงชาติไทย บาปบุรุษของไทยเนาะกว่าจะได้มาเป็นธงชาติแต่ละชาติเนาะไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะพูดถึงเนาะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ละชาติอืมธงชาติไม่เหมือนกันนะเขาก็แบ่งแยกว่าชาตินั้นชาตินี้ชาติไทยชาติเขมรหรือว่าชาติลาวนี่มันแบ่งกันชัดเจนเนาะ แต่เขมรเขมร ไม่ให้เกียรติ ถือว่าจบชีวิตอืมของตัวเองที่ร้านโด่งดังสุดท้ายเจ๊งไม่เป็นท่า แถมประเทศญี่ปุ่นสั่งแบนห้ามเข้าประเทศอีกสิบปีแล้วพี่น้องล่าสุดเนาะ ถือว่ากลับบ้านด่วนเนาะ หิ้วกระเป๋า bye bye Japan แดนประดิบแน่นอนเนาะเพราะว่า ทำผิด อย่างมหันต์เนาะที่ทำไม่ให้เกียรติประเทศไทยถึงแม้คุณจะทะเลาะกับไทย แต่ธงชาติไทยไม่ควรทำแบบนี้เนาะ ทะเลาะกับไทยคุณก็พูดอย่างอื่นเนาะไม่น่าทำแบบธงชาติไทยมาเอา ธงชาติ มาเป็นพรมเช็ดเท้าถือว่าไม่ให้เกียรติมากๆเนาะ ขนาดคนเขาไม่ได้เรียนเขาก็ยังรู้ว่าธงชาติไทยธงชาติ เวียดนามธงชาติลาวเนาะเขายังรู้ว่าธงชาตินะแต่คุณเรียนน่ะจนตัวเองน่ะไปโด่งดังที่ประเทศ ญี่ปุ่นเนาะขายของน่ะทั้งที่ตัวเองน่ะมาทำงานที่ประเทศไทยเรียนอาหารไทยจนตัวเองเก่งตัวเอง ถึงจะ go inter พูดยังไง go inter ไปขายของที่ประเทศญี่ปุ่นได้เนาะแต่คุณก็ขายอาหารไทยนะ พวกส้มตำต้มยำนี่แหละอาหารหลักของไทยเนาะผัดกะเพรานี่ แต่คุณน่ะนี่ละคุณ เออ ก็คุณไม่ให้เกียรติอ่าธงชาติไทยแต่คุณไปทำอย่างนั้น เอาแม้ทั้งธงชาติไทยมาเป็นพรมเหยียบ เช็ดเท้าอย่างนี้คุณผิดมหันต์นะ ถือว่าคุณไม่ให้เกียรติธงชาติไทยนะ ถ้าคุณคนอื่นไปทำ ธงชาติประเทศคุณแหละคุณก็ด่ายับเหมือนกันนะ แต่คนประเทศอื่นเขาสำนึกได้เขาไม่ทำเพราะว่าธงชาติเป็นพระบุรุษของ ชาติบ้านเมืองกว่าจะได้มาเป็นธงชาติโอ้โห คนน่ะ อืมใช้แบบยังไงล่ะบอกใช้ก็ไม่ค่อยรู้เนาะที่ว่ากว่าจะได้มาเป็นธงชาติไทยโอ้โหทำศึกแบบเจ็บปวดนะกว่าจะได้มาเป็นธงชาติ ไทยหรือว่าชาติลาวชาติเขมรชาติอะไรก็แล้วแต่เนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ แต่บาปกรรมตามสนองสองสาวนี่แหละที่ว่าประเทศญี่ปุ่นโดนแบนห้ามเข้าประเทศสิบปีถือว่าสมน้ำหน้าถือว่าเป็นกรรมของนางกันเนาะที่ทำ เองสร้างเองขึ้นมาเพื่อจะอวดคนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ากล้าเออกล้าหาญ แน่จริงที่ว่าเอาธงชาติไทยมา เป็นพรมเช็ดเท้าเนาะโอ้อัดคลิปลงให้เห็นประชาชนไม่พอใจเนาะชาวโลกไม่พอใจ กลับเป็นเวรกรรมของนางที่คนไม่เข้า กินข้าวร้านอาหาร นางอีกเนาะถือว่าไม่ให้เกียรติคนทั้งโลกก็ไม่ให้เกียรติเหมือนกันไม่ไปนั่งกินข้าวที่ร้านเธอเนาะถือว่าสมน้ำหน้า คุณอืมไม่สำนึกบุญคุณที่ว่า ทำร้านอาหารไทยขายของไทยแต่คุณไม่ให้เกียรติธงชาติไทยคุณก็จบ อืมแบบนี้โดนแบน เพราะว่าขาดทุนยับเจ๊งไม่เป็นท่าพูดง่ายๆเนาะ คือว่าทางญี่ปุ่นเขาก็ไม่ให้เกียรติแบบว่าเออสาวเขมรทำแบบนี้เขาก็โดนไล่ห้ามเข้าประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาสิบปีนะที่บ่าวไซ รู้ข่าวมาเนาะคือว่า จบอืม เจ๊งแค่นั้นแหละอืม ขนาดเด็กอืมเรียนแค่ปสองปสามเขายังรู้ว่าเออนี่นะคุณพ่ออืมธงชาติไทยนะอืมห้ามทำนะอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็รู้นะเด็กแต่คุณน่ะเรียนสูงสมองต่ำแค่นั้นแหละอืมคุณกล้าทำได้ยังไงที่ ธงชาติไทยทำไมคุณไม่ทำธงชาติตัวเองน่ะเอออืมทำไมคุณไม่กล้าเหยียบธงชาติตัวเองล่ะทำไมไม่เหยียบธงชาติของคนอื่นอืม คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วในแก่ใจ แต่คุณทำประชดใครแหละเออทั้งที่ตัวเองร้านเขาก็ขายของไทยเอา อาหารไทยเพราะคุณก็เคยมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะอืมกว่าคุณจะไปโกอินเตอร์หรือว่าไปเปิดร้านที่ญี่ปุ่นเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคนจะไปเปิดร้านต่างประเทศได้นะแต่คุณนีละคุณไงอืมอวดเก่งว่าตัวเองนะเก่งอืมใช้พรม อืมใช้ธงชาติมาเป็นพรมเช็ดเท้านี่ถือว่าไม่ให้เกียรติคุณนี่ชาติหมาแน่นอนเนาะไม่ใช่ชาติคนโอ้โหสาวคแมคนนี้สุดท้ายนะเวรกรรมตามสนองอ่ะญี่ปุ่นแบนน่ะโดนสิบปีห้ามเข้าประเทศญี่ปุ่นเนาะสองสาวคนนี้อืมไม่ให้เกียรติมากสุดท้ายมาล้มลองร้องไห้หาเพื่ออะไรล่ะอืมตัวเองทำเองเนาะ มาขอโอกาสอืม อยากไม่ขอโทษคนไทยคนอย่างนี้ไม่ทำอีกแล้ว ใครล่ะจะไปเชื่อเพราะคุณตั้งใจทำคลิปให้ประชาชนหรือว่าคนไทยรู้อ่ะ ว่าคุณใช้ ธงชาติไทยเป็นพรมเช็ดเท้าอ่ะ เนาะ สุดยอดสาวเขมรสุดท้ายเวรกรรมคงตามสนองแหละว่าคุณ กลับประเทศด่วนเนาะ <laughs> กับเขมรด่วนอืมสงสัยจะมาอยู่กับเสด็จพ่อกับไอ้บอยเนาะ ถ้ามาทำคลิปตรวจนั่นแหละมาทำคลิปเหมือนไอ้บอยเนี่ยรวยอืมอืมอวดโอ้ขี้โม้เหมือนเสด็จพ่อของไอ้บอยบ้างอะไรแล้วเออ ไปอืมมาเป็นอินฟูคนดังที่ประเทศตัวเองนะรวยแน่นอนอืมอืมไม่ต้องขายอืมอาหารน่ะมันเจ๊งไปแล้วไม่ต้องขายทำอย่างอื่นเนาะ อืม นี่แหละคำว่าไม่ให้เกียรติอืมไม่มีสำนึก อ่า บุญคุณของไทยอ่ะอืมนั่นแหละ สาวเขมรคนนี้ก็จบเจ๊งอืมประเทศญี่ปุ่นแบนอืมห้ามเข้าประเทศญี่ปุ่น สิบปีสมน้ำหน้าเก่งนักเก่งหนาสุดท้ายเจ๊งไม่เป็นท่ากับหิ้วกระเป๋าอืมกลับประเทศด่วนอืมก่อนจะอืม เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นจะตามล่านะกลับด่วนๆกูกลัวมึงตุยเฮ้ย อืมเอาแม่มเลย